โหลโหลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ LongChillPark ง่า
สะท้อนมาก
มุน โอ้โห
<laughs>
ไออันล่างๆนี่ยากสุดปะ
สามอันล่างยากครับ
อ๋อ
อันนั้นเสียตังค์นะครับ แนะนำเป็นสตอมมี่ครับสตอมมี่น่าจะโอเค
แอส ซูเลน
อันนั้นเป็นสตอมมี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ฮะ อ๋อ
สี่
โก พึ่งอยู่ข้างซ้ายระวัง
โอ้เดี๋ยวค่อยเกมขากลับก็ได้ครับ
8 โมงเริ่มได้ โอ้
สั่งอันนี้มาใช่ไหม
ไม่ฉายครับ
ไม่ใช่ แอสซูเลน ทางใดวะ
แต่มันเอาของตรงไหนอ่ะ
นั่นคือนกเหรอ อาม อาม
ครับ
อยู่ไหนวะ เราไปหานกได้ปะ ฮึบ เอาว่ะ วูด ทำไมอามฮัลโหล ฮัลโหล
โหลฮัลโหล
อ้าว แล้ว อามอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ผมไปขวา
แจก็ไม่ได้
เออ เออนี่พี่วุฒิใช่ไหมครับอ้าวพี่วุฒิอยู่นี่
ว่าไง โย โนไฟฉาย
เมื่อไหร่จะดับไม่ดับ โอ้ยโอ้ย โดน body block ผมปิดแล้วผมปิดแล้ว
อ่ะ ส่องส่องส่องไม่มี
มันอยู่ไหนอะ
ขวาขวา ตัน
เอาละ โอ้ของ
เดี๋ยวนะ อามหยุดดิ
พี่ได้จำทางได้ไหม
ได้ก็ได้แหละ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เพราะผมได้มาสองชิ้นละ พี่ได้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ ไม่เห็น
อ๋อ กลับผมกลับก่อนนะครับ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย แป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนะ ตัน ปิดเลย ขวาปะ ชิตกใจ
น่าจะทางนี้นะครับทางเรามา
นี่ตรงนี้ ว้าว้า ว้า อาม
ทางไหนครับทางไหนครับ
อาม ข้างไหนวะ
นั่นเอง อ๋อเจอแล้วเจอแล้วทางนี้ทางนี้พี่ชิลี่อยู่ไหนอ่ะ นี่ทางนี้ทางนี้ เออเราต้องเอาไปคนละชิ้น พอได้ยินเสียงแบบเหมือนไฟช็อตวางเลยนะครับอย่าถือต่อ พอฟ้ามันจะผ่า
โอเค
ไปครับ วางแล้วถอยนะครับ
ฟ้าไม่ผ่าปะ
ผ่าครับผ่า เนี่ยครับอย่างอันนี้คือตัวอย่างครับ ที่โดนฟ้าผ่าตาย
<laughs>
ไปครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บ พี่ลีวิ่งครับวิ่งวิ่ง
โอเค
โอเค
วิ่งละ ไม่ต้องวิ่งด้วยบินเลย
แรงมาก อย่างเงี้ยตัวอย่าง
รู้ได้ไงว่ามันจะผ่า
ไอ้นี่ก็ทำเหรอ มีเสียงมันมีเสียง
อ๋อไม่ได้ยินไง
โอ้โหเฉียวหน้า
โคตรเดือด
เนี่ยมันจะมีเสียงแบบเนี้ย
<laughs> มันรีบมา เอาว่า13 54 19 20 42 90กว่า ไปไหนอะ
ยังมีให้เล่นอีกสองรอบเนี่ยไปเก็บศพ เก็บของเก็บศพ
โอ้โห มันเบามากอะ
แต่ฟ้าแรงนะ
ก็ต้อง มันแป๊บแป๊บมันแป๊บแป๊บมันแป๊บแป๊บ
อืม
นอกจากเก็บ ขยะแล้วก็
<laughs>
<laughs> เกรดอะไรอะ
<laughs> นี่แหละครับตัวอย่าง
เกรดดี <laughs> โย กลับมาแล้ว
ไม่ทันขาดคำ
ตัวอย่างของการโดนฟ้าผ่า แล้วก็ตู้
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่รู้ไอ้นี่ไงเดี๋ยวไม่รู้ว่าเออมันเป็นยังไงไง ไปเทสของจริงแม่งเลย
คือตอนอาร์มพูดอ่ะพี่ไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไร
อ๋อได้ครับเสียงไฟช็อตอย่างนั้นแหละครับ
นั่นแหละแล้วอาร์มพูดด้วยไงแล้วพี่ก็อะไรเป๊ะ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  ไม่ช็อตเหรอวะ
ได้ครับเสียงไฟช็อต
นั่นแหละแล้วพอพูดจบ
นั่นแหละครับ
บึ้ม
มีไฟฉายครับ
นี่คือขึ้นยังวะ
ไปกันอยู่ ขึ้นแล้วครับแต่กำลังเอาลงครับ
ปีน ปีนปีนปีน ปีนดูไหม
อุ้ย ศาสตร์บี
ไม่อยู่
ไม่ต้องพูด
ไม่อยู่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 
ครับพี่วุฒิ
ปีน ที่ใดอ่ะ
แหม
ทางนี้เหรอ
teleport ใช่ครับ teleport ซื้อมานี่ได้ใช้ทันทีเลย คุ้มจริง
ปีนทำอะไร เฮ้ย อ๋อ นึกว่าพึ่ง อันนี้ดาว
ๆอัชครับ
มัช มา9 โมง เริ่มสำรวจได้ โย เอโล
อะไร20วะ นี่ไง
เฮ้ย แอะ <laughs> มองไม่เห็น
ไม่รู้อยู่ในนี้หรือเปล่าครับ
เออ มาดูกันมาดูกัน ทำไมสองคนคล้ายๆกันเลยอะ ระวังนะอามนะ <laughs> เฮ้ยอามมันจำทางเก่งอยู่เหมือนกัน เปล่าวะ สมัยคือรีบกลับจัด
พี่ลี่หายไปไหน
นั่นดิไม่ใช่ตกตายไปแล้วนะ
ไม่น่านะครับ
มันไม่มีทางที่ต้องกระโดดนี่
ใช่
ไม่ต้องโดดก็ตกได้
เที่ยงเอง
<laughs> กดดิกดดิ อ๋อลองเอาสมายขึ้นวะ <laughs>
เออพี่วุฒิครับมาดูอะไรในจอสิ เดี๋ยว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 ผม ไปเดินไปดูริมน้ำให้ครับ
เอ๊ะ
ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ริมน้
เห็นไหมครับ ในจอครับมันมีของเยอะมากเลย
ไหนอะ
ลองไปดูในจอครับ
ำไม่
ในจอครับจอบนยานอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่มีผึ้งอยู่ข้างหลัง
เขาลงไปได้ไงวะ
มีอะไรวะ
มีของใช่ไหมครับ อืมเกิดอะไรขึ้นกันนะ
ในจอ ยานอ๋อที่น้ำอ่ะนะทำไมของมันถึงเยอะอะ
นั่นสิครับ
หรือว่าของจากตัวชิลลี่แล้วมันตกหรือเปล่า บ่าย 3แล้วอะออกเครื่องเลยก็ได้
ไม่ได้มันไม่ได้อยู่บนน้ำมัน อยู่ในดินอ่ะ
อยู่ในนี้ เห็นอะไรยังไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ อ๋อเราตายมันอาจไม่เห็นปะ นี่พยายามเพ่งเหือแล้วปวดตาไม่ไหวจริง ไม่เพ่งละพอ
ปรับเลยก็ได้
มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ เกิดอะไรขึ้นกันหรอพี่ชิลลี่
<laughs> ศพยังไม่
ทำไมผมกลายเป็นพารานอยด์ที่สุด
อ่า <coughs> หิ้วตัวชิลลี่ไง
เออ เกิดอะไรขึ้นครับ
อ่า
ยังไงสิ
อาการมันเป็นยังไง
ยังไงสิ
อาม อามเดินไปถึงแล้วล่ะ ไอ้ตรงที่มันมีเครื่องจักรที่มีสายพานเยอะๆอ่ะ
อ่าตรงที่ผมเดินไปอ้าวก็ว่าอยู่
พี่ก็ล่วงไปเลย
โอเคเลย
สายพานเครื่องจักรที่มีสายพานเยอะๆตรงไหน
ทางขวาครับ
ก็เดินไปปุ๊บแล้วก็ตะกำลังมองมองอยู่ว่า เออทางนู้นน่าจะได้มั้งกำลังจะโดด แล้วก็แบบ
เรียบร้อย
เสี้ยววินาที ถ้าแล้วมันจะมีสะพานข้างซ้ายไว้ทำไมวะแล้วก็ฟูบไปเลย
คือเห็นแล้วแต่ว่าไม่ทันแล้ว
แบบ
เยี่ยมนะ
คิดได้ปุ๊บมือนิ้วโป้งกดปั๊บเลยอะ
ไปกันดีกว่าครับ
อืม 是哈夫是哈米瓦扎亚哈夫
<laughs> น้องสิ
จะ แล้วช็อตทำไม
แล้วคืออัด
Why you ช็อตฟิวนี้
โอเคหวัสดี
Why you ช็อตฟิว
โย น้องซิง
น้องไม่ได้ทำอะไรครับ น้อง ไม่ได้ทำอะไรเลย
เข้ามาดูไหม
น้องกำลังจะเหงาตายทุกๆคน
พี่อัดคลิปอยู่
พี่ได้ไปถูกหรือเปล่า
ไม่ถูกอยู่ไหนวะ
อยู่ใต้ยาน หน้ายานครับหน้ายาน
หน้ายานโอเคมาแล้ว คือพี่มีไฟฉายใช่ปะ
อ่าใช่ครับ
ไหนอะ
พี่อัดคลิปจริงดิ
ใช่
พี่ตัดส่วนน้องออกด้วยนะ
ไม่
LETHAL Company
ไม่ตัด
เนี่ยครับทางนี้ครับ
พี่ตัดออก
ตัดทำไมอ่ะ
มันไม่ดีไง
มันไม่ได้อะดิ
ปกติคนทำคลิปมันต้องไม่มีเสียงแทรกสิพี่คิว
ก็ไม่ใช่เสียงแทรกเสียงน้องพี่
น้องเกิด
เออ
ไม่เรา
โหของ
เดี๋ยวเขาเอาเสียงน้องไปเป็นเสียงผีอะดิ
ไม่ได้หรอก เฮ้ยห้องเซิร์ฟเวอร์
มีของไหมครับน่าจะไม่มี
มี เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ ห้องโล่ง
ห้องนอน ห้องนอนห้องนอนไง
ห้องนอน
เราไม่ตีแลกแล้ว
พี่ พี่วุฒิไปไหน
อีกคนแล้ว
เราไม่ล่าบอส
ถามจริง
ใช่
ข้างบนมักจะไม่มีอะไร สู้ๆนะ ข้างบนไม่มีอะไรหรอกตรงเนี้ยจำได้หลายทีแล้วขี้เกียจขึ้นละ
เนี่ย แต่ว่าทางฝั่งพี่วุฒิมี
เป็นไร
เจออะไร
เปล่าเปล่าเปล่า
เอาไม่มีอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
ว้า
อ๋อตัวนี้ไม่เป็นตัวนี้ไม่เป็นไรครับตัวนี้ไม่เป็นไร
เฮ้ยเมือกเมือก
สลามสลาม
อาม
อ๋อแต่มันมีสลามโอเคชิบหายละแล้วกลับไงล่ะ
เออ กูกลับก่อนละกัน กูกลับก่อนละกัน กูกลับก่อนละกัน
โคตรไวเลย
ใครเช็ดกระจกวะ
ก็วิ่งไปไวชิบหาย
ทางไหนวะ
มาดิมาดิมาดิ
<laughs> ทำไมลองฟ้าผ่า
ไม่มี ก็แย่ละ
ตรงนี้เลย
นี่มันไม่มีทางหนีไฟอ่ะไม่ใช่หาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาแกล้งตายใส่กูเฉย
แย่มากมันไม่กัดหรอก
สักพักหนึ่งอืม
ไปกันดีกว่าครับ
ต่อหน้าต่อตาเลย
มันไม่กัดหรอก
อีตอนนั้นเรามันไม่กัดหรอกแต่อีตัวอื่นเราไม่รู้
มากันเพียบแล้วคือขึ้นยานไม่ปิด
ไม่ต้องปิดก็ได้เดี๋ยวมันปิดเอง
ชมวิวเหรอ
เขายืนทำอะไรยืน
ไม่สลามันเพิ่งออกมาแต่พี่กลัวไอ้นั่นพี่ไม่รู้